สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สำหรับวันนี้ จะพามาดูบอนสีเด้อทุกท่านครับผมอันนี้ก็ ชื่อเพิ่นมีเรียกชื่อว่า บอนสีพรหมฤาษีเนาะทุกท่าน ซึ่งเป็นบอนเก่าโบราณค่อนข้างที่จะ หายากตามต่างจังหวัดเนาะทุกท่าน จะไม่เบิ่งความ สดสวยของเพิ่นครับผมนี่ครับสีเพิ่นจะมีความสด มากกว่ามัฆวานรังสรรค์เนาะทุกท่านแต่ว่า เพิ่นจะคล้ายๆกันครับผม นี่ครับ แล้วก็มี การป้ายค่อนข้างที่จะสวยงามมากทีเดียวครับผมทุกท่านแล้วก็เป็นจุดจังซี่ครับผม แล้วก็มีจุดเด่น ที่เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือนี่ครับผม ใบตัวนี้เป็นแฉก2อันครับผม จะให้ชมเบิ่งก้านเบิ่งหลอดเพิ่นครับผมทุกท่านจะมี ก้านสีแดงเนาะครับผมอันนี้เป็นลักษณะเด่นของ บอนพรหมฤาษีเนาะครับผมทุกท่าน เป็นบอนเก่าโบราณที่น่าเลี้ยงมากๆครับผม ซึ่งมีความสวยงาม สดกว่ามัฆวานรังสรรค์เป็นที่นิยมของนักสะสม บอนสีเก่าโบราณชนิดนี้เนาะทุกท่าน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของสวนเพิ่นมาอธิบายเกี่ยวกับปลีกย่อยเพิ่มเติมเนาะครับผม
ชายชนมันเป็นบอนป้ายเนาะอันนี้มันเป็นบอนเก่าโบราณ
โอ้บอนโบราณด้วยเนี่ย
ใช่ เออเดี๋ยวบางหูนี่เห็นไหมมีหูเห็นไหมเนี่ย
อ๋อเนี่ย
แล้วใบมันก็จะเป็นแฉกออกมาอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะไม่เหมือนแบบ
อ๋อ ว่า
ไม่เหมือนมัคควาน
อ๋อแต่ว่ามันคล้ายๆกันเนาะ
ค่ะ
คล้ายๆกันแต่ว่าบ่แม่นเดี๋ยวตัวนี้บ่
ค่ะ ออกมาใหม่ก้านกระแดงแป๊ดเลยเห็นไหม
อ๋อ
ก้านเนี่ยค่ะแดงแป๊ด
ครับ
พอเริ่มแก่ๆมาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเลยเนี่ย
อืม
พอผม ได้ยินเจ้าของสวนเพิ่นมาแจกแจงรายละเอียดแล้วเนาะพี่น้อง ผมก็ได้รู้ว่าเพิ่นมี ข้อแตกต่างและจุดเด่น ที่แตกต่างจากมัฆวานรังสรรค์จังไดเนาะทุกท่าน นี่ครับแล้วก็เพิ่นก็มีบอนสีอื่นๆที่เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะทุกท่านซึ่งบอนสีนั้นมีมากมายหลายอย่างเราต้องค่อยๆศึกษาไป ที่จริงแล้วผมก็ถนัดทางไม้ด่างส่วนมากผมจะ เลี้ยงไม้ด่างเนาะทุกท่านแต่ว่าบอนสีนี่ผมก็ต้องศึกษาไปนำเพราะว่าค่อนข้างที่จะขายดีและขายได้เรื่อยๆเนาะทุกท่าน นี่จะมาให้ชม บอนสีฮกหลง ถ้าเราเลี้ยงไว้เป็นพุ่มก็จะสวยงามแบบนี้แล้วก็ ปลูกประดับได้ทุกท่านโปรดติดตามช่องเด้อทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้าของสวนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ